ใครฝันอยากมีฟาร์มแต่ยังต้องเก็บเงินก่อนให้ลองมาที่นี่ วันนี้ Krungthai-AXA Life จะพาทุกคนมาซ้อมเกษียณ ใช้ชีวิตชิลๆที่ฟาร์ม ที่นี่เลยมูริมูริเพลย์ฟาร์มบอกเลยนะคะว่าฟาร์มที่เนี่ยใหญ่มาก มาเริ่มกันที่ซ้อมให้อาหารสัตว์ก่อนเลย อยากเปิดฟาร์มก็ต้องเลี้ยงสัตว์เป็นนะคะ อย่างที่นี่ก็มีน้องสัตว์เยอะมาก ถ้าเราอยากเปิดฟาร์มต้องเลี้ยงอะไรบ้างนะ เริ่มมาก็น่าจะหมดหลายอยู่นะคะ เปิดฟาร์มเลี้ยงสัตว์เฉยๆมันยังไม่เลิศพอ นี่เลยต้องมีโซนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ลูกค้าที่มาเที่ยวฟาร์มจะได้ไม่เบื่อค่ะ แถมมีรายได้เข้าฟาร์มเพิ่มอีกด้วย ตอนนี้มี plan เหมือนเป็นเจ้าของตัวจริงแล้วนะ งานศิลปะก็มีแล้ว เปิดครัวทำอาหารจะพลาดได้ยังไง จะเปิดฟาร์มทั้งทีเราต้องเล่นใหญ่อยู่แล้ว มาซ้อมทำอาหารแอบๆเพื่อเปิดร้านอาหารกับคาเฟ่ในฟาร์มของเราด้วย คือที่นี่เขามี inspire ให้เราครบจบจริงๆค่ะ ตอนนี้ passion ล้นมาก พร้อมทำตามฝันแล้ว ถ้าอยากให้ฝันเป็นจริงแนะนำนี่เลย ประกัน Global Index สิบหกทับหก ประกันสะสมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนชัดเจน พร้อมโอกาสรับเงินปันผลเพิ่มเติม จ่ายเบี้ยสั้นๆแค่ หก ปี คุ้มครองยาวถึง สิบหก ปี สมัครกันเลย ฝันที่จะมีฟาร์มบอกเลยว่าเป็นจริงแน่นอน